ผมได้ฟอนต์พัทยามาแล้วนะครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่าคิดถึงแล้วกันนะฮะช่วงนี้คิดอะไรไม่ออกคิดถึงไว้ก่อนนะครับผม อะไรครับนี่
ผมนะวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับขวัญนะฮะวันนี้ผมก็จะมาบอกต่อเรื่องฟอนต์ดีๆสวยๆถ้าเพื่อนๆอยากได้ฟอนต์ภาษาไทยสวยๆนะครับน่ารักน่ารักนะฮะ แบบฟรีๆเนี่ยไปใช้เนี่ย ผมก็จะมานำเสนอเว็บนี้ฮะเป็น เว็บของ Google เองนะครับผมซึ่งเป็นฟอนต์ฟรีสามารถดาวน์โหลดไปใช้แบบฟรีๆได้นะครับผม ให้พิมพ์เข้าไปว่า GoogleFont นะครับผม พิมพ์ก็ได้หรือว่าจะกดไมค์พูดก็ได้นะส่วนตัวผมก็จะพูดเนาะเอาเขียนพิมพ์ครับ GoogleFont โอเคมันก็จะเด้งมาเว็บนี้นะฮะ GoogleFont นะครับผมให้เรากดมาที่ตรงนี้ฮะหน้าเว็บแรกเลยนะครับผมจากนั้นมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ฮะ หน้าเว็บแรกๆให้เราเลื่อนมาที่ Language ฮะหรือว่าภาษานั่นเองนะครับผมให้เราเลือกภาษาที่ต้องการนะครับผมจะต้องการเลือก ฟอนต์ภาษาไทยสวยๆนะฮะฟอนต์ภาษาไทยสวยๆของผมยังไม่ค่อยมีเลยนะครับผมโอเคได้แล้วมันก็จะขึ้นตัวอย่างมากมายเลยนะฮะแล้วแต่ว่าเราจะ ชอบอันไหนผมจะลองพิมพ์ตัวอย่างฟอนต์ที่ผมจะเอาไปใช้นะฮะว่าฟอนต์มันจะออกมาสวยขนาดไหนผมจะพิมพ์คำว่า น่ารักแล้วกันนะครับ โอเคผมพิมพ์คำว่าน่ารักจังนะของแต่ละฟอนต์ก็จะแสดงตัวอย่างของฟอนต์นั้นๆออกมาให้เราดูนะครับผมแล้วเราก็เลือกนะว่าฟอนต์ไหนที่เราต้องการที่จะดาวน์โหลดนะครับฟอนต์ไหนที่เราสนใจผมสนใจฟอนต์นี้ครับปัตยานะฮะพัทยาสิโอ้ปัตยาอ่านไปได้ยังไง <laughs> พอกดเข้ามานะครับผมมันก็จะเป็น แสดงฟอนต์ภาษาอังกฤษให้ดูนะฮะ ภาษาอังกฤษภาษาไทยของแต่ละตัวอักษรเนาะ หลังจากนั้นเวลาเราดาวน์โหลดนะฮะให้มามุมบนขวานะครับผม จะเห็นคำว่าดาวน์โหลด Family นะครับผมกดคลิกไป1ครั้งฮะหลังจากนั้นมันก็จะเด้ง pop up ขึ้นมาให้เรา ว่าเราจะเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ ให้เราคลิกขวา แล้วก็ แสดงในโฟลเดอร์นะฮะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้หรือว่า อันนี้ฟอนต์ที่ผมโหลดมาเมื่อกี้นะครับผมเป็น พัทยานะครับฟอนต์ก็มันเป็นไฟล์ zip นะครับผมให้เราแตกไฟล์ก่อนนะครับให้เราคลิกขวามาที่ไฟล์นะครับผมแล้วก็มาที่ Extract here นะครับ โอเค หลังจากนั้นมันก็จะได้ไฟล์ของ2ตัวนี้มาครับ โอเค2ตัวนี้เนาะให้เรากดมาที่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็มามองมุมบนซ้ายครับ ก็จะเห็นอยู่ 2 คำนะ print กับ install นะครับผม ให้เรากดมาที่ install นะครับ เพื่อติดตั้งลงไปในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผม กดครับ หลังจากนั้นก็รอดาวน์โหลดนะครับ ไม่นานนะครับผม เสร็จแล้วฮะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราจะทดสอบว่าฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาสามารถใช้ได้หรือไม่นะครับ ผมจะลองเข้าไปทดสอบใน Photoshop ดูนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมต้องจำชื่อฟอนต์นะครับ ฟอนต์ที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อตะกี้ก็จะเป็นฟอนต์พัทยานะครับผม
โอเคนะครับผมก็จะสร้างเป็นกระดาษหน้าใหม่ขึ้นมานะครับผม โอเค แล้วก็ผมจะพิมพ์ข้อความนะ แล้วผมก็จะเลือกมาที่พัทยาฟอนต์นะครับผม โอเค ผมได้ฟอนต์พัทยามาแล้วนะครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่าคิดถึงแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้คิดอะไรไม่ออกคิดถึงไว้ก่อนนะครับผม อะไรครับนี่ โอเคนะครับ เราก็จะได้ฟอนต์ภาษาไทยที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อตะกี้เป๊ะเลยนะครับผม ซึ่งเราดาวน์โหลดง่ายมาก แล้วก็ติดตั้งได้ง่ายมากนะครับผม แค่นี้เราก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมขี้เกียจพิมพ์ ผมก็จะเอาลิงก์เว็บเนี่ย ไว้ใต้คลิปนะครับผมให้ผู้ชมไปหาเลือกเอานะ แล้วก็อีกฟอนต์หนึ่งที่ผมดาวน์โหลดมานะครับผมก็จะเป็นฟอนต์ศรีราชานะครับผมเป็นฟอนต์ภาษาไทยเหมือนกันนะ ผมก็จะเปลี่ยนฟอนต์เป็นศรีราชานะ ผมจะยกตัวอย่างนะครับฟอนต์ที่ผมโหลดมาใช้เมื่อกี้นะฮะก่อนหน้าที่จะโหลดอันนี้นะครับผมโอเคเป็นฟอนต์นี้นะฮะผมจะพิมพ์มาว่าน่ารักจังเลยช่วงนี้คิดอะไรไม่ออกนะ เห็นไหมฮะ ฟอนต์นี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผม ถ้าเราจัดโครงสร้างดีๆ ตกแต่งดีๆ ก็จะเป็นตัวหนังสือที่สวยงามได้มากกว่านี้อีกนะครับผม นี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะ เราสามารถเลือกเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย หรือว่าภาษาต่างๆ ได้นะครับผม ตามที่ต้องการโดยแค่มาเลือกตรงแถบภาษาตรงนี้นะครับ นะครับผม คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับผม ก็จะเป็นการแนะนำฟอนต์ต่างๆ ที่เราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจาก Google นะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ